สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะแหล่งท่องเที่ยวแหล่งโบราณสถานถ้าทางหน่วยงานภาครัฐเข้าไปดูให้ความสำคัญหรือว่าเข้าไปช่วยประชาสัมพันธ์นะคะก็จะทำให้ที่แห่งนั้นเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศแต่ถ้าหากทางภาครัฐไม่เหลียวแลแล้วจะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างไรนะคะในวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปที่แห่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากน่าสนับสนุนมากเป็นพิเศษนะคะซึ่งที่แห่งนี้ก็คือวัดถ้ำไตรรัตน์อำเภอปากช่องนี่เองค่ะซึ่งที่วัดแห่งนี้นะคะมีถ้ำที่มีความสวยสดงดงามมากๆเลยค่ะข้างในนะคะสวยจริงๆสวยที่สุดในภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมกันอย่างจุใจเลยก่อนอื่นนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับมัคคุเทศก์ซึ่งจะเป็นผู้ที่พาเราเข้าไปชมความงดงามในถ้ำไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ถ้ำแก้วสารพัดนึกนะคะยายุมหัตถศิลป์ถ้ำ สี่พัน ปีนะคะคือทางหลังจะมีการลงถ้ำด้านซ้ายขวามือของหนูนะคะค่ะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะถ้าข้างในจะมีให้เที่ยวคือมีจะมีหินงอกหินย้อยนะคะแล้วก็อาจจะมีพระปูฤาษี สี่พัน ปีให้เราสักการะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนี้นะคะหรือว่าจะมี เงาประกายเพชรหรือเป็น หินโปร่งแสงในในถ้ำนี้นะคะ ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนเข้าสู่ถ้ำแก้วสารพัดนึกนะคะยุคประมาณยุคประมาณ สี่พัน ปีค่ะค่ะเราจะมีพระสองพี่น้องให้เราสักการะนะคะคือหลวงพ่อโตกับหลวงพ่อพุธนะคะ ด้านนี้คือพระเจดีย์ทองค่ะเป็นหินงอกมาโดยธรรมชาตินะคะค่ะองค์นี้ก็ สี่พัน ปีเหมือนกันนะคะทาด้วยสีทองด้านบนเชิญไปสักการะด้านบนและขอพรจากองค์แก้วสารพัดนึกด้านบนนะคะเชิญนะคะ เข้าสู่ด้านนี้นะคะจะเป็นแท่นที่หนึ่งของเรานะคะจะเป็นหลวงพ่อโชตินะคะเป็นเจ้าวาดองค์แรกที่ว่าเป็นคนที่ว่าค้นพบถ้ำที่นี่นะคะค้นพบตอน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะพอ สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านก็มรณะลงค่ะค่ะด้านนี้คือหัตถิไฮไฮปลาของหลวงพ่อโชตินะคะเชิญสักการะได้นะคะสัมผัสท่านได้นะคะเชิญค่ะ ค่ะเข้าสู่ด้านนี้จะเป็นหินงอกแท่นที่สองของเราจะเป็นพระบรมราศีนกธาตุนะคะที่ได้อัญเชิญมาจากเนปาลศรีลังกาบังกลาเทศให้เราสักการะนะคะ แท่นที่สามของเราจะเป็นองค์แก้วสารพัดนึกนะคะ
อ๋อองค์นี้
องค์นี้ค่ะ องค์นี้เราค้นพบที่นี่ในโรงภาพยนตร์นะคะ ค่ะได้อัญเชิญมาอยู่ตรงนี้ค่ะอายุประมาณ สี่พัน ปีองค์นี้นะคะ
พบที่ไหนนะ
ในที่ถ้ำนี้ค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
อ๋อพบที่ อ๋อ
ค่ะ ได้อัญเชิญมาอยู่ตรงนี้ เพราะโรงภาพยนตร์อยู่ทางนู้นแล้วก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็คือหินย้อยออกมาเป็นทรงกลดท่านค่ะ ด้านบนค่ะ เป็นหินย้อยค่ะ
อ๋อเป็นทรงกฎเลย
ค่ะเป็นทรงกลดคล้ายๆทรงกลดท่านเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้องค์แก้วสารพัดนึกนะคะ องค์นี้ใครอยากขอพรขอพรได้ค่ะ ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ และขอพรจากองค์แก้วสามประการค่ะ ทุกคนนะคะ เชิญนะคะ ให้ทุกคนขอพรเลยค่ะ ใครอยากขอพรขอพรเลยค่ะ องค์แก้วสารพัดนึกสามประการค่ะค่ะเข้าสู่ด้านนี้คือถ้ำเพชรนะคะ จะมีซากพืชซากสัตว์ได้รวมตัวเป็นเงาประกายเพชรหรือเป็นฟอสซิลเพชรนั่นเองนะคะ
โอ้สวยมาก
ค่ะ หนูจะให้ทุกคนนะคะ พนมมือขอพรท่านจากเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอมาชมเพชรด้วยการพนมมือนะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทางว่ามาขอชมเพชรค่ะ ค่ะ ถ้าชมเสร็จก็นึกเอาอยากได้เพชรก็โกยค่ะทำท่าโกยเพชรใส่กระเป๋าตังค์เราสามทีนะคะ เชิญนะคะ
แวววาวเหมือนเพชรจริงๆเลยนะ
ค่ะมันพายเพชรจ้ะเหมือนเพชรจริงๆค่ะ นึกเอาโกยเอาเลยนะคะ อยากถ่ายชมได้ค่ะค่ะด้านนี้มีที่จุดสนใจด้านนี้อีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะเข้าสู่ด้านนี้นะคะ จะเป็นฐานน้ำตกหรือเป็นม่านน้ำตกนะคะ เวลาฝนตกมาจะมีน้ำหยดย้อยออกมาแต่ละฐานนะคะ ช่วงฤดูฝนตกจะมีน้ำหยดย้อยออกมาแต่ละฐานค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นฐานน้ำตกหรือม่านน้ำตกนั่นเองค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำไหล
ค่ะไหลซึมออกมาค่ะ
แล้วก็คือจะเห็นได้ชัดเลย
ค่ะเห็นได้ชัดตอนฤดูฝนตกนะคะแต่นี้มันไม่ฝนตกมันก็เป็นธรรมชาติของมันเองเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อืม
ค่ะถ้าเสร็จแล้วเข้าสู่ด้านนี้ต่อนะคะ ค่ะเข้าสู่ด้านนี้คือถ้ำใต้ท้องทะเลหรือถ้ำบาดาลนะคะ ด้านนี้ยุคประมาณ สี่พัน ปีที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่น้ำท่วมตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่ได้เกิดมานะคะ
อืม
เป็นทางชันลงไประวังศีรษะค่ะ เราให้อ่อนน้อมถ่อมตนคือให้ให้ก้มศีรษะให้พ้นบล็อกให้เงยขึ้นค่ะ เข้าสู่ถ้ำบาดาลนั่นเองค่ะ เชิญนะคะ
ระวังสีสะเกตนะคะ
ค่ะระวังศีรษะเกตค่ะ <laughs> ค่ะเข้าสู่ด้านนี้นะคะถ้ำบาดาลจะมีฟอสซิลประกายเพชรเกิดขึ้นด้านนี้นะคะที่เงาเงาสวยมากค่ะด้านนี้นะคะ
เหมือนประกายเพชรอีกแล้ว
จะประกายเพชรนะคะ
อืม อันนี้เคยให้มา นักวิชาการมาหรือยังว่าเป็นเพชรแบบไหน
ยังเลยค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้มีใครมาสำรวจอีกเลยค่ะตอนนี้
เหรอ
ค่ะค่ะเข้าสู่ด้านบนนะคะจะเป็นฟอสซิลปลาค่ะด้านนี้นะคะ
โอ้สวยมาก
ค่ะข้างนี้ค่ะดูปลาทางนี้ก่อนฟอสซิลปลาค่ะ ที่กรมศิลปากรได้สำรวจว่าตอนนี้เป็นปลานะคะเขาให้ระบายสีค่ะ
อ๋อ นี่เหมือนปลา อ๋ออันนี้เราระบายสีใช่ไหม
ค่ะกรมศิลปากรให้ระบายสีค่ะ
ให้รู้ว่าเป็นปลา
ปลาค่ะ ค่ะ
อ๋อ อะ
ค่ะนี่คือฟอสซิลหอยสังค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออเหมือนหอยสังมาก
นี่ก็หอยสังด้านบนอีกที่หนึ่งแต่นี่หอยสังหางเสือนะคะ ค่ะด้านคือปะการังนะคะ
เออกำลังจะบอกว่าเหมือนปะการัง
ค่ะตอนนี้ปะการังค่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็คือว่าเราอยู่ใต้ท้องทะเลมีปะการังนะคะ ค่ะในฟอสซิลหอยสังอีกที่หนึ่งอันนี้อาจจะใหญ่นิดหนึ่งค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้เหมือนหอยสัง
ค่ะหอยสัง
โอ้เหมือนมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตกลงตกลงเหมือนมากหรือเหมือนหอยสัง
เหมือนหอยสังค่ะ <laughs> ค่ะด้านนี้คือพญาจิ้งจกโชคลาภและพญาจิ้งจกหางสองแฉกนะคะให้ทุกคนมาร่วมด้วยการสัมผัสด้วยการเอามือซ้ายลูบที่หัวท่านลำตัวแล้วก็หางสองแฉกค่ะแล้วก็ตบใส่กระเป๋าตังเรานะคะใครอยากทำบุญก็ร่วมทำบุญค่ะเป็นพญาจิ้งจกโชคลาภค่ะ
โอ้เหมือน เหมือนที่
ค่ะถ้าเสร็จแล้วเข้าสู่ด้านบนต่อนะคะด้านบนจะมีหลายที่ชมต่อค่ะ เข้าสู่ด้านนี้คือถ้ำค้างคาวบริเวณถ้ำค้างคาวอยู่แถวแถวนี้นะคะแต่นี้ค้างคาวอาจจะไม่อยู่อาจจะอพยพหนีไปหมดแล้วนะคะบางตัวก็เจอนกอยู่แถวนี้แต่นี่ใครวินอยู่ในถ้ำนะคะ
อืม
ค่ะเข้าสู่ด้านนี้คือโรงภาพยนตร์ค่ะแต่นี้ โรงภาพยนตร์ตัวนี้เมื่อก่อนจะปิดให้สารคดีถ่ายทำอยู่นะคะแต่ตอนนี้คือปิดก่อสร้างอยู่ยังไม่ให้เข้าชมค่ะ
อ๋อ ครับ
ทางนี้ค่ะ เป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งค่ะตอนนี้ก่อสร้างอยู่ยังไม่ให้เข้าทำสารคดีนะคะแต่เป็นโรงภาพยนตร์ที่บรรจุคนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ค่ะ
ในเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะเข้าสู่ด้านคือถ้ำจิตรกรเราจะมีพระแก้วมรกตองค์พุทธรูปให้เราสักการะเชิญสักการะก่อนนะคะค่ะด้านนี้ที่หลวงพ่อโชติและหลวงพ่อเพิ่มได้นั่งกรรมฐานที่วางเหรียญคือฐานฝึกสมาธิของเรานั่นเองค่ะให้ทุกคนเอาเหรียญมาตั้งเหรียญเป็นฐานฝึกสมาธิให้จิตใจของเราแน่ๆสงบที่เหรียญนะคะเชิญนะคะ พระศรีอัสสกะดาบสนะคะ เป็นท่านอิพปุฤษีสี่พันปีเป็นพระราช อัสสกะดาบสหรือเป็นพระฤาษีตาไฟนั่นเองค่ะค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นโครงกระดูกของท่านค่ะที่หนูส่องไฟฉายนะคะ คือโครงกระดูกพระปู่ฤาษีสี่พันปีค่ะ ค่ะด้านนี้คือหุ่นจำลองนะคะ ค่ะด้านนี้คือมนุษย์สมัยแปดศอกหรือบริวารพระปู่ฤาษีเพนพันปีค่ะมนุษย์แปดศอกค่ะเราค้นพบที่นี่ในในถ้ำนี้ที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะในถ้ำนี้ค่ะตอนนี้ใครปวดเมื่อยตรงไหนนะคะถึงให้ทุกคนขอพรพระปู่ฤาษีค่ะเอามือซ้ายลูบนะคะใครปวดศีรษะเป็นไมเกรนก็ลูบศีรษะท่านแล้วก็ลูบของเราค่ะ ค่ะใครปวดตรงไหนก็ทาตรงนั้นนะคะเชิญค่ะ
อันนี้เป็นเป็นโครงของจริงๆเลยใช่ไหม
ค่ะข้างในเป็นโครงจริงนะคะแต่นี่เป็นหุ่นจำลองค่ะ
อ๋อ
ข้างในคือชิ้นส่วนนี้คือของจริงค่ะที่หนูส่องไม่ใช่
อ๋อชิ้นส่วนนี้ของจริง
ค่ะของจริงพระปู่เลยค่ะ
อ๋อ
แต่นี่หุ่นจำลองค่ะอันนี้คือมนุษย์สมัยแปดศอกค่ะ พระบริวารพระปู่ฤาษี
แต่แต่อันนี้อันนี้เป็นของจำลอง
ค่ะ ค่ะนี่คือจำลองค่ะหุ่นนี้นะคะ
นอนอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะนอนแล้วพนมมือเลยค่ะเหยียดเท้าตรงนอนค่ะ
นอนยังไงครับ
พนมมือค่ะพนมมือ
เอาพนมมือ
<laughs> หนูก็ไม่ได้ดูด้วยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะบอกพระปู่เลยค่ะปวดหลังปวดเอว <laughs> ค่ะเข้าสู่ด้านนี้คือดอกบัวหัวใจพระพุทธนะคะจะมีองค์พระพุทธอยู่แล้วก็มี หินย้อยออกมาคล้ายๆเหมือนกลีบดอกบัวนะคะ ค่ะด้านนี้นะคะทาสีด้วยนะคะให้มันกลีบดอกบัวค่ะ ค่ะให้ทุกคนมาสักการะท่านเลยนะคะด้านนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เป็นที่สุดท้ายในตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะโอกาสหน้ามาเที่ยวกันใหม่โชคดีทุกคนสวัสดีนะคะโชคดีนะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับความงดงามนะคะ ความสวยงามภายในถ้ำยังไม่หมดเพียงเท่านี้ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันต่อพร้อมกับฟังเสียงของผู้ดูแลถ้ำถึงประวัติความเป็นมาของถ้ำและเขาก็จะมีอะไรฝากไปถึงหน่วยงานภาครัฐบ้างนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
สวัสดีครับผมชื่อนายเพิ่มอยู่เกษมจ้า หรือชื่อเล่นก็เรียกลุงคริงจ้ะ ที่ประจำหน้าที่อยู่ในในวัดนี้แทนเจ้า พระเจ้าวาดให้ดูแลภายในถ้ำนี้แทนจ้ะถ้ำเราก็ค้นพบเมื่อตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โซนหนึ่งโซนที่สองก็พศสองพันห้าร้อยสิบหก คือโซนแรกก็คือหลวงปู่โชติหรือเจ้าคุณเทพสุทธาจารย์จ้ะ
ครับ
โซนที่สองก็คือหลวงพ่อเพิ่มบารมีหรือเจ้าคุณ เทพวัฒนคุณ
ครับ
จ้ะท่านได้ย้ายไปอยู่ที่นครราชสีมาก็เลย ท่านมอบให้เป็น องค์ที่สามคือเจ้าวาดปัจจุบันนี้จ้ะ
ครับ
ท่านเจ้าวาดก็เลยมอบหมายให้ฉันดูแลถ้ำนี้แทนท่านจ้ะ
ครับ ทีนี้ <coughs> ถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีประชาชนรู้เยอะไหมที่เขามาเที่ยวกันน่ะ
จ้ะก็นี่ก็รู้มาเยอะแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่เพราะเข้ามาไม่ค่อยถูกจ้ะ
อ๋อ ประชาชนเข้ามาไม่ค่อยถูก
จ้ะเพราะว่าเราป้ายเราไม่ค่อยจะมีแล้วก็คนที่ดูแลเราก็ไม่ค่อยมีจ้ะทุนทุนน้อยจ้ะ
ครับ ครับ การประชาสัมพันธ์เนี่ยเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่ในวัดแห่งนี้ยังไงบ้าง
ปัจจุบันนี้จะไม่มีจ้ะไม่มีใครช่วย
ไม่มีใครช่วยเลย
จ้ะก็เราจะได้ ลงแต่เน็ตไปหรือบอกแขกที่มาเที่ยวช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ช่วยบอกต่อๆเท่านั้นเอง
จ้ะก็
หน่วยงานและภาครัฐจะไม่มีใครเข้ามาเลย
ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยจ้ะ
อบตเข้ามาไหม
อบตก็ไม่ได้เข้ามาผู้ใหญ่ผู้ช่วยก็ไม่เข้ามาจ้ะก็
เหรอ อ๋อ
ทางนี้ก็พระก็ดูแลเองอย่างนี้แหละจ้ะก็เราก็
ครับ คือสิ ฮะ
ได้อธิบายให้เขาว่าช่วยประชาสัมพันธ์มาเท่าที่คนมาเที่ยวจ้ะ
อืม สิ่งที่เห็นภายในถ้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์หลาย ๆ อย่าง
จ้ะก็
หินงอกหินย้อยอะไรต่าง ๆ เยอะแยะไปหมด
จ้ะ อันนี้คือคือเป็นธรรมชาติของ ถ้ำแห่งนี้จ้ะที่สวยที่สุดในภาคอีสานเราจ้ะคือยังมีหินงอกหินย้อยหินเพชรหินกรองแสงจ้ะหลายอย่างจ้ะภายในถ้ำของเราจ้ะจะมีกระดูกปูฤาษีอะไรอีกหลายอย่างจ้ะ
อืม
จากที่ค้นพบในถ้ำเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดกระดูกปูฤาษีจ้ะ
อ่า เจอกระดูกก่อน
จ้ะก็เราค้นพบทางนู้น ด้านนู้นจะ ค้นพบพศสองพันห้าร้อยสิบหกจ้ะ
อืม
ทีนี้พอเราบุกเบิกเจาะทางออกก็มาเจอกระดูกปูฤาษีสี่พันปี
อ๋อ
จ้ะ
<coughs> คือถ้ำเนี่ยจะวนไปพอเจาะปุ๊บก็จะเจอถ้ำต่อไปต่อไปเรื่อยๆ
จ้าจ้า
อ๋อ <coughs> ทีนี้ทีนี้การอ่าเดินทางมาเที่ยวที่นี่จะมากันยังไง
เขาจะมาก็ มาถึงหน้าวัดชราลงกรณ์จะเข้ามาได้จ้ะ
หน้า
หน้าวัดชราลงกรณ์
หน้าวัดวัชราลงกรณ์
จ้ะ
แล้วก็
ตรงมาเลยจ้ะ
ตรงเข้ามาประมาณ
กิโลครึ่งจ้ะ
ประมาณกิโลครึ่งก็จะถึงวัด
จ้ะก็ถึงวัดถ้ำไตรรัตน์
วัดถ้ำไตรรัตน์
จ้ะหรือถ้ำแก้วสารพัดนึกจ้ะ
ในวัด อ๋อ ก็คือแห่งนี้นี่เอง
จ้ะ
อยากจะบอก ฝากอะไรไปถึงทางภาครัฐไหมให้เข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่นี่เนื่องจากว่าเป็นหินที่สวยที่สุดในภาคอีสาน
จ้าฉันก็อยากจะให้ภาครัฐหรืออบตหรือใครก็แล้วแต่จ้ะช่วย ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยจ้ะเพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยมากที่สุดในภาคอีสานเราจะยังมีหินงอกหินย้อยหินประกายเพชรหินกรองแสงจ้ะยังมีกระดูกปูฤาษีสี่พันปีแล้วก็มีพระ สารีริกธาตุ อัญเชิญมาจากสามประเทศประเทศอินเดียเนปาลศรีลังกาจ้ะ แล้วก็มี หินประกายเพชรที่สวยที่สุดในถ้ำของเราจ้ะ
หินย้อยก็แปลก
จ้ะ
หินงอกก็แปลก
จ้ะ
แล้วก็ยังพบกระดูกฤาษี
จ้ะ
สี่พันปี
จ้ะ
นะไฮไลท์ที่สุดในถ้ำเนี่ยคืออะไร ไฮไลท์
ให้ให้หลายที่สุดก็คือกระดูกปูฤาษีสี่พันปีและก็หินงอกหินย้อยเหมือนกันจ้ะก็เท่าเท่ากันหมดจ้ะ
ครับแล้ว แล้วแก้วสารพัดนึกนี่เป็นไง
คือพระพุทธแก้วสารพัดนึกคือหลวงปู่ท่านพบภายในถ้ำเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจ้ะ
อ่า
ท่านอัญเชิญมาไว้บน พระเจดีย์ทองคำจ้ะ
อืม
ก็เขามีรูปสารีริกธาตุอยู่ด้วยจ้ะ
อืม
ที่อัญเชิญมาจากสามประเทศจากประเทศอินเดียเนปาลจ้ะ
มาจากอินเดียเลย
จ้ะ
อ๋ออยู่ภายในถ้ำแห่งนี้
จ้ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากจะฝากเชิญชวนประชาชนให้มาเที่ยวที่นี่
จะอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวให้แวะมาเที่ยวที่นี้ด้วยจ้ะเพราะที่นี่ก็ทางเข้าก็อาจจะไม่เข้าใจก็ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้มาถึงหน้าวัดชิราลงกรณ์
ฮะ
เขาตรงมาเลยจ้ะประมาณกิโลครึ่งมาถึงถ้ำไตรรัตน์จ้ะหรือถ้ำแก้วสารพัดเรานี่แหละจ้ะ
ครับ หากคนดูรายการแล้วอยากจะมามาไม่ถูกขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย
จ้ะ ได้เลยจ้ะศูนย์เก้าสามจ้ะศูนย์ศูนย์สองเจ็ด สี่ศูนย์เก้าจ้ะ
ติดต่อได้ตลอดเวลา
ติดต่อลุงกริ่งได้ตลอดเวลาจ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
คุณลุงเพิ่มนะคะก็เป็นคุณลุงที่ดูแลถ้ำนี้มานานหลายปี ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยเห็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเลยทำได้แต่เพียงฝากบอกผู้ที่เข้ามาชมถ้ำบอกต่อๆไปเท่านั้นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าจะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนา และชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
สมัยที่ฉันอยู่ถ้ำไก่หล่นฉันก็ปลูกป่าตั้งแปดร้อยกว่าไร่
อืม
ให้กับแผ่นดิน แล้วก็จนนี้บัดนี้มันก็โตใหญ่ให้ร่มเงามีน้ำไหลออกมาจากรากไม้ ก็เป็นความภูมิใจที่เราทำได้
ครับ
ใครก็ไม่กล้าปฏิเสธว่านี่คือผลงานที่เราทำแล้วมันก็ยั่งยืน
อืม
มันไม่ใช่มีแค่ป่าหรือต้นไม้ มันมีอาหารมียา มีสัตว์มาอาศัย และมีน้ำให้ชาวบ้าน
เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้ทางรายการอยากรู้แล้ว
ฮะ ครับ
อ่า กระถางธูป
ฮะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ว่ายังขาดขาตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมที่ขา
ครับ นี่นี่นี่ครับนี่คือส่วนขานี่ยังเป็นขี้ผึ้งอยู่นะฮะ กำลังอยู่ในระหว่างการออกแบบ
อ๋อ
ครับ
เป็นเล็บเลยนะ
ครับอันนี้ก็ จะต้องมีทั้งหมดสี่ขา
สี่ขา
นะครับใช่ครับ
อันนี้คือขาที่หนึ่ง
ครับตอนนี้คือรูปแบบเนี้ยผ่านละ
เราต้องหล่ออย่างนี้สี่อัน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อข้างล่างนี่เป็นเต่า
ครับเป็น
เต่าแล้วเป็นหัวมังกร
ครับก็ตาม คติจีนก็จะถือว่า มังกรนี่ก็เป็นผู้มีอำนาจ
เออ
ใช่ไหมฮะและตัวเต่านี่ก็หมายถึงว่าอายุยืน
อ่าฮะ
นะฮะก็ทำนองอย่างนี้หลวงปู่ท่านก็มีมีให้มีมีออกออกความคิดให้ทางช่างแล้วก็ให้ช่างดีไซน์รูปแบบออกมา
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ครับใช่ครับ
เป็นขา
ครับ
มังกรเหยียบบนหลังเต่ามังกรอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อคติธรรมทั้งนั้นเลย
ครับใช่ครับ ทุกอย่างเนี่ยจะมีเป็นคติ
หน่วยงานรัฐโดยเฉพาะที่ใกล้ที่สุดนะคะก็คืออบต.เขตพื้นที่ควรที่จะเข้ามาดูแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวรับรู้แล้วก็มาเที่ยวที่นี่มากๆนะคะรายการของเราค่ะก็ขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาให้ท่านลงมาช่วยดูแล้วก็สนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้โดยด่วนเลยค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามของกินของใช้สิ่งใดที่สามารถสร้างกระจายรายได้ให้กับชุมชนและชาวบ้านนะคะรายการของเราก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะอยากให้รายการของเรานำเสนอก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ